แบบที่ 1 คือโรงเรือนขนาดเล็กครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้แหละครับ ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียที่ แตกต่างกันนะครับ ข้อดีก็คือนะครับ ประหยัดพื้นที่ เพราะว่าเป็นโรงเรือนขนาดเล็ก เรื่องของการสร้าง ก็อาจจะง่ายนะครับเรียบง่ายนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรขั้นตอนอะไรมากมาย ก็จะมีเหล็ก ก็น่าจะประมาณ 6 หุ่นได้นะครับ ก็จะเป็นเหล็กโค้งแล้วก็จะใช้แค่ ผ้าพลาสติกนะครับ แล้วก็จะคลุมแล้วก็ ด้านข้างก็จะ ใช้แค่ดินนะครับ ถม เป็นโรงเรือนที่ทำง่ายนะครับ ใช้ต้นทุนไม่มาก แต่ก็ มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับ โรงเรือนขนาดเล็ก ก็ข้อเสียของมันก็คือ มันร้อนนะครับ มันต่ำ ความสูงก็จะน่าจะประมาณ3.50 เมตรได้นะครับ จาก พื้นดินสู่ด้านบน เรื่องของ ความแข็งแรงคงทนเนื่องจากใช้เหล็ก เล็กนะครับ ก็อาจจะเมื่อ เจอกับลมพายุก็อาจจะทำให้เสียหายได้ เรื่องของการ เข้ามาจัดการเรื่องของขนาด การเข้ามาเตรียมดินก็อาจจะยากลำบากนิดนึง เพราะว่า มันแคบนะครับ มันแคบ การเตรียมดินการเข้ามาเก็บเข้ามาฉีดยาอะไรก็จะยากขึ้นนิดนึง แต่ว่า ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไปในแต่ละโรงเรือนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเพาะปลูกพริกแอปเปิลสีเขียว ก็จะได้ประมาณ3 1 ส่วน 1ร่องคู่กับ1ร่อง2ร่องข้างนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวโรงเรือนเพาะปลูกพืชผักของประเทศอิสราเอลให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับ ซึ่งเขานิยม เพาะปลูกนะครับ ก็จะมี 3 ขนาดนะครับ ซึ่งก็มีขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งแต่ละขนาดก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ แต่ก็จะมีขนาดยอดนิยม ขนาดถูกใจแม่ที่อยู่ด้านหลังผมนี่แหละครับ ขนาดซึ่งก็เป็นขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะพาเพื่อนเดินเข้าไปชมด้านใน ซึ่งก็เป็นโรงเรือนเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็เพิ่งปลูกครั้งแรกครับ แบบที่ 2 ก็คือโรงเรือนขนาดกลางนะครับ ที่พี่น้องแรงงานไทยกำลังทำงานอยู่เพาะปลูกเบี้ยสลัดนะครับ เป็นโรงเรือนขนาดกลางนะครับ ความสูงก็จะน่าจะประมาณ2เมตร50ความกว้างก็จะน่าจะประมาณ 4 เมตรถึง 6 เมตรได้นะครับ ข้อดีข้อเสียก็มีแตกต่างกันนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือเรื่องของขนาดก็น่าจะ เล็กในระดับหนึ่งการป้องกันความเสียหายจากลมพายุน้ำฝนนะครับ เพราะว่ามีขนาดเล็ก ก็อาจจะ หลบเลี่ยงได้ในระดับหนึ่งนะครับเรื่องของราคาก็อาจจะไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับเพราะเรื่องของโครงสร้างเหล็กอะไรต่างๆก็ ใช้เหล็กก็อาจจะแข็งแรงอยู่เหมือนกันแต่ว่าเหล็กก็อาจจะเส้นเล็กเล็กกว่านะครับเหล็กโครงสร้างโรงเรือน ในเรื่องของข้อเสียของโรงเรือนขนาดกลางก็น่าจะมีเรื่องของ ความร้อนนี่นะครับเรื่องของความร้อน เพราะว่า ขนาดของความสูงก็น่าจะประมาณ2.50 เมตรเรื่องของความร้อนก็ น่าจะร้อนนะครับเพราะว่ามันต่ำ อากาศร้อนก็ส่งผลเสียต่อพืชผักที่เราปลูกนะครับเพราะว่า ก็เป็นธรรมดานะครับร้อนไปก็ไม่ดีครับซึ่งเขาก็จะใช้สแลนสีดำนะครับเพื่อลด ภูมิด้านบนเพื่อลดอุณหภูมิ ให้มันลดลงมาอีกนะครับผ้าพลาสติกก็ลดอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ใช้ผ้าสแลนสีดำเพื่อคุมลดความร้อนนะครับในการแก้ไข ปัญหา ครับในเรื่องของลักษณะรูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับซึ่ง ก็จะมีประมาณ 3-4 อาจจะเรียกคุมก็จะเชื่อมด้วยกันด้วยมีราง น้ำฝนนะครับก็จะเชื่อมด้วยกันประมาณ1โรงเรือนก็จะประมาณ 3-4 ประมาณถ้าไม่ใหญ่ก็จะประมาณ2งานหรือว่า1ไร่ได้นะครับต่อ1โรงเรือน นี่ก็จะเป็นโรงเรือนเพาะปลูกผักสลัดนะครับ ครับต่อไปก็จะพาไปรีวิวเรื่องของโรงเรือนขนาดใหญ่นะครับซึ่ง อยู่ด้านข้างแต่ก็จะไปด้านบนนะครับเพราะว่าโรงเรือนนี้มัน ลมพัดมันแตกนะครับก็เรื่องของโครงสร้างอะไรต่างๆก็จะมั่นคงแข็งแรงกว่านะครับเรื่องของราคาก็อาจจะสูงเรื่องของ ครับต่อไปคือโรงเรือนที่3นะครับที่เขานิยมใช้ในการเพาะปลูกนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมคือโรงเรือนขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวก็จะพาเข้าไปเดินชมด้านในครับ ครับโรงเรือนที่3ครับคือโรงเรือนขนาดใหญ่ครับโรงเรือนที่ยอดนิยมโรงเรือนที่ถูกใจแม่นะครับรุ่นยอดนิยมคือโรงเรือนขนาดใหญ่ซึ่งโครงสร้างอะไรก็จะ เป็นโครงเหล็กขนาดก็เหล็กก็จะแข็งแรงคงทนแข็งแรงนะครับ ในเรื่องของ ข้อดีนะครับ ข้อหนึ่งที่หนึ่งก็คือเรื่องของความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรงคงทนการ สร้างครั้งหนึ่งก็จะอยู่ได้ประมาณ25 ปีนะครับ เรื่องของ และข้อดีข้อที่2ของโรงเรือนขนาดใหญ่ก็คือเรื่องของความร้อนนะครับก็จะ ความสูงก็น่าจะประมาณ4 เมตร ความกว้างก็จะ4 ถึง 6 เมตรได้นะครับเรื่องของความร้อนเมื่อความสูงได้ในระดับหนึ่งความร้อนก็จะ พลาสติก ก็จะส่งความร้อนลดลงได้ในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้ผ้าสแลนสีดำเหมือนกันนะครับ ในการลดอุณหภูมิให้มันลดลง ถ้าอากาศร้อนเกินไปมันก็จะส่งผลเสียต่อผักนะครับทำให้ใบไหม้หรือว่า ทำให้พืชผักชะงักได้นะครับ เมื่ออากาศร้อนจัด เป็นโครงสร้างเหล็กแข็งแรงนะครับ เป็นรุ่นถูกใจแม่ เป็นรุ่นยอดนิยมครับ คือโรงเรือนขนาดใหญ่ก็จะมีรูปทรง จั่วนะครับ ก็จะมี 2-3 รูปทรงก็รูปทรงจั่วรูปทรงมนโค้ง ในส่วนข้อเสียก็คือ เรื่องของ ความสูงก็จะมีส่วนนะครับ เมื่อเกิดพายุลมหนักๆ ก็จะทำให้ ผ้ายางนี้นะครับ แตกก่อนเพื่อนเมื่อพายุลมฝนนะครับ แรงๆ ผ้าพลาสติกแตกก่อนเพื่อนนะครับ ที่ได้เห็น อย่างที่สองคือเรื่องของ ราคานะครับ เรื่องของราคา โรงเรือนขนาดใหญ่ การใช้อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะ มีความคงทนแข็งแรงครับเหล็กก็จะ ราคาก็อาจจะสูงกว่าโรงเรือนขนาดกลางนิดนึงนะครับ แต่ในเรื่องของข้อดีก็ควรจะมีเยอะกว่านะครับ เพราะว่าเขารุ่นยอดนิยมนะครับ เรื่องของความสูงเรื่องของการลดความร้อน ไม่ว่าครับจะเป็นโรงเรือนขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ที่ ขึ้นอยู่ที่การเลือกใช้งานพื้นที่นะครับ เรื่องของเงินทุนก็มีส่วนสำคัญเรื่องของพื้นที่นะครับ เรื่องของ ที่3เรื่องของสภาพอากาศการควบคุมอะไรต่างๆ เรื่องของผลผลิต ก็ น่าจะมีส่วนนะครับโรงเรือนขนาดใหญ่เรื่องของความร้อนก็เรื่องของผลผลิตก็จะได้เยอะกว่า นะครับ จึง เป็นรุ่นยอดนิยมที่เขาใช้กันก็จะเป็นรุ่นขนาดใหญ่นี่นะครับ เรื่องของลดความร้อนอะไรต่างๆ เพื่อนๆเป็น ให้เป็นประกอบในการตัดสินใจนะครับ ในการสร้างโรงเรือน ในการเพาะปลูกพืชผักให้ได้มีผลผลิตสวยงามใหญ่โตหรือว่าเรื่องของคุณภาพลดของ การใช้ปุ๋ย สายสารเคมีลดลงนะครับ ใช้ทรัพยากรน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ให้มันปลอดภัยต่อตัวเกษตรกรหรือผู้บริโภคเองนะครับ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ส่ง ต่ออาหารที่ดีต่อเพื่อนร่วมอาชีพเพื่อนร่วมชุมชนนะครับ ซึ่งก็ ท่านเพื่อนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เยอะนะครับ เพื่อให้ Facebook หรือ YouTube เห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็จะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นครับ ขอบคุณมากครับ